เอาล่ะครับ คุยกันเรื่องร้อนๆวันนี้เลยนะฮะ หนีไม่พ้นการเมืองไทยแน่นอน สุดท้ายเอ่อสภาก็เคาะวันโหวตนายกมาแล้ว
ค่ะ ได้วันแล้วนะคะ
วันที่ ห้า กันยายนนี้เอง มันเหมือนแบบส่งสัญญาณอะไรแรงๆเลยนะ โดยเฉพาะกับฝั่งเพื่อไทย และคนที่ดูเหมือนจะมาแรงแซงทางโค้งจริง ๆ ตอนนี้
อือหือ
ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ คือการที่สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขาประกาศวันโหวตออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยนะ
อืมสำคัญยังไงครับ
มันเหมือนเป็นการยืนยันว่าเอาละกระบวนการต้องเดินหน้าต่อนะ ไม่มีทางอื่นแล้ว ไอ้ที่เคยลือๆกันว่าจะดึงเกมหรือจะยุบสภาอะไรแบบนั้น ก็คือจบ
จบข่าวตรงนั้นไปเลย
ค่ะ ต้องเดินหน้าตามกระบวนการในสภาเท่านั้น
ผมเห็นรายละเอียดประกาศนะ ลงวันที่ สาม กันยา สดสดร้อนๆเลย ระบุชัดเป๊ะมาก บอกว่า บรรจุวาระด่วนที่ แปด
ค่ะ วาระด่วน
พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ ในวันศุกร์ที่ ห้า กันยา มีลายเซ็นท่านเลขาสภา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขันด้วยนะ ชัดเจนขนาดนี้
เป๊ะเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริง ๆ
เบื้องหลังนี่คงเคลียร์กันมาหมดแล้วว่าต้องโหวตในสภาสถานเดียว
ใช่ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวไงคะ ว่าอาจจะมีการพยายามเอ่อนำชื่อขึ้นทูลเกล้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องผ่านการโหวตในสภาก่อน
อ๋อ ที่ลือกันหนาวหูช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าความพยายามนั้นอาจจะเจออุปสรรคหรือว่าถูกเอ่อตีกลับลงมา หรือมีเหตุให้ต้องชะลอไป
ตีตกกลับมาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะทำให้สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่สภา เริ่มนับหนึ่งใหม่ตามขั้นตอนปกติก็คือต้องโหวตให้สสสวเขาแสดงความเห็นชอบกันก่อน
งั้นที่เคยลือกันว่าเพื่อไทยอาจจะพยายามดึงเกม หาทางออกอื่น หรือแม้กระทั่งเสนอเรื่องยุบสภาเองเลย อันนั้นก็คือปิดประตูไปแล้วสินะครับตอนนี้
ณตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือทุกอย่างต้องเดินหน้าผ่านกลไกสภา
แล้วแบบนี้เพื่อไทยล่ะครับ จากที่เคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาตลอด รอบนี้จะเอายังไงต่อ มีข่าวออกมาเยอะมากนะว่า เออยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเหรอ จริงดิ
กระแสข่าวแรงมากค่ะเรื่องนี้
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ เพื่อไทยเคยเป็นฝ่ายค้านด้วยเหรอ ทำสิ่งคิด อ๋อ เคยสิ สมัยที่แล้วนี่เอง
<laughs> ใช่ค่ะ สมัยที่แล้วก็เป็นฝ่ายค้านคู่กับพรรคก้าวไกลเดิม
แหมผมนี่ความจำสั้นจริง ๆ ลืมไปเลย <laughs> ล่าสุดคุณช่อพนิกาก็ยังโพสต์เหมือนชวนๆอยู่นะ ให้กลับไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกันกับพรรคประชาชน
ค่ะ ก็ถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะคะ การตัดสินใจถอยไปเป็นฝ่ายค้านของเพื่อไทยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลยนะ
ใหญ่มากนะสำหรับพรรคระดับนี้
อาจจะมองว่าเป็นการกลับไปตั้งหลักก่อนไหม สะสมกำลังเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ว่า บทบาทฝ่ายค้านคราวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ว่าจะทำหน้าที่ได้เข้มข้นแค่ไหน
ทำไมล่ะครับ
เป็นแกนนำมันก็มีความซับซ้อนในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว คือเคยจะจีบกันอยู่ พอเขาไปได้กับคนอื่น ตัวเองต้องมาคอยจับผิด มันก็จะดูแปลกๆหน่อย
ใช่ค่ะ มันมีความกระอักกระอ่วนนิด ๆ หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดู
แล้วยิ่งมีประเด็นที่อาจารย์นันทนากิจมานะ อาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาเคยพูดไว้อะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยหรือก้าวไกลเดิมที่เป็นฝ่ายค้านหลักตอนนี้เอ่ออาจจะไม่ได้ตรวจสอบแบบเข้มข้นเหมือนเดิมนะ
อือหือ มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเหมือนกัน
อาจารย์นันทนาบอกว่าดูเหมือนจะมีสายสัมพันธ์บางอย่างกับรัฐบาลใหม่ หรืออาจจะกลายเป็นพี่เลี้ยงให้รัฐบาลด้วยซ้ำไป
โอ้โห ถ้าเป็นพี่เลี้ยงนี่ก็
น่าคิดนะ แล้วถ้าเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านด้วยเนี่ย จะกลายเป็นแบบฝ่ายค้านเสียงอ่อนๆไปด้วยกันหรือเปล่า การตรวจสอบจะหายไปไหม
ประเด็นเรื่องบทบาทของฝ่ายค้าน โดยเฉพาะพรรคประชาชนเนี่ยนะคะ น่าจับตาดูมากๆเลยในสมัยประชุมนี้ คือถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่ประนีประนอมกับรัฐบาลจริง ๆ อย่างที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ย
ครับ
การทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลในสภา มันก็อาจจะเอ่อไม่ได้เข้มข้นเท่าที่ประชาชนคาดหวังหรือเท่าที่ควรจะเป็นก็ได้นะคะ อันนี้ต้องรอดูการทำหน้าที่จริง ๆ ต่อไป
เอาล่ะ พักเรื่องฝ่ายค้านไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ มาดูคนที่น่าจะเข้าวินเป็นนายกคนที่ สามสิบสอง กันดีกว่า คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โอ้โห โปรไฟล์นี้ไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ แน่นมาก
เกิด สิบสาม กันยายน อีกไม่กี่วันก็จะครบ ห้าสิบเก้า ปีพอดีเป๊ะเลยนะ อาจจะได้ฉลองวันเกิดควบตำแหน่งนายกเลยก็ได้ ใครจะรู้
<laughs> ก็เป็นไปได้นะคะ
แล้วพื้นเพก็น่าสนใจ เป็นลูกชายคุณชวรัตน์ชาญวีรกูล อดีตรัฐมนตรีมหาดไทย และก็เป็นผู้ก่อตั้งซิโนไทย บริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศด้วย
ค่ะ connection ทางธุรกิจก็แข็งแกร่ง
ส่วนประสบการณ์ทางการเมืองนี่ถือว่าเจนจัดมาก ผ่านมาหลายยุคหลายรัฐบาลเลยนะ
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
อ๋อ ตั้งแต่ยุคนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้บทบาทเด่นมากช่วงโควิด สิบเก้า ที่เราจำกันได้
ใช่ใช่ช่วงนั้นออกสื่อบ่อยมาก
แล้วก็ล่าสุดเลยก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรก่อนที่จะมีอุบัติเหตุทางการเมืองไป
การที่ผ่านงานกับรัฐบาลหลายขั้วแบบเนี้ยมันทำให้ภาพของคุณอนุทินดูเป็นยังไงครับ
ก็ถูกมองว่ามีความยืดหยุ่นสูงมั้งคะ สามารถทำงานได้กับหลายฝ่ายปรับตัวเก่งอะไรแบบนี้
ไม่ใช่แค่การเมืองนะ เรื่องเรียนนี่ก็น่าทึ่งเหมือนกัน จบวิศวกรรมศาสตร์จากอเมริกา
ค่ะ
ด้านวิศวะ แล้วก็พวกหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงต่างๆ นี่เรียนเยอะมากจริง ๆ ทั้งวปอรุ่น หกสิบเอ็ด ที่เห็นว่ายังเรียนอยู่ด้วยนะ
อ๋อ ยังเรียนอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็หลักสูตรของตำรวจ หลักสูตรการค้า การป้องกันราชอาณาจักร หลักสูตรนวัตกรรม โอ้ย เยอะไปหมด
ส่วนเรื่องแนวคิดทางการเมืองที่พรรคเขาประกาศไว้ก็มีหลายข้อนะคะ เช่น ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันนี้ก็เป็นจุดยืนพื้นฐาน
ค่ะ แล้วก็สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ลดอำนาจรัฐเพื่อปากท้องประชาชน แล้วก็มีสโลแกนเด่นๆ ที่เราได้ยินบ่อยๆ คือ พูดแล้วทำ
พูดแล้วทำนี่แหละ ที่น่าจะถูกจับตามมากที่สุดหลังจากนี้
ใช่ค่ะ คนคงรอดูว่าจะทำได้จริงแค่ไหน
แต่ทีนี้พอมันต้องมาจับมือกับพรรคประชาชนจริง ๆ ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ตามนะ ประเด็นที่เคยเหมือนอยู่คนละขั้วเลย อย่างเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย มันจะไปกันยังไงล่ะครับ
อืม นั่นสิคะ
คือถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะเคยมีคำวินิจฉัยเรื่องการเอาไปใช้หาเสียงไปแล้วก็จริง แต่พอมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทำงานด้วยกันจริง ๆ มันต้องหาจุดร่วมหรือต้องเคลียร์กันไม่ใช่หรอ หรือว่าจะเลี่ยงๆไม่พูดถึงไปเลย
นี่คือความท้าทายสำคัญเลยค่ะในการจัดตั้งรัฐบาลผสมชุดนี้ คือการหาจุดสมดุลระหว่างจุดยืนเดิมของแต่ละพรรคโดยเฉพาะพรรคที่เคยมีความเห็นต่างกันมากๆ แต่ความจำเป็นในการทำงานร่วมกัน
ครับ
โดยเฉพาะประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ อย่าง สิบสอง เนี่ย คิดว่าคงต้องมีการเจรจาต่อรองกันภายใน หรืออาจจะหาทางออกที่ไม่สร้างความขัดแย้งรุนแรงจนเกินไปนัก
หรืออาจจะพักไว้ก่อน คุยเรื่องปากท้องก่อน
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ณเวลานี้เลยเนี่ยสิ่งที่คนน่าจะโฟกัสและจับตาดูมากที่สุดจริง ๆ ก็คือสโลแกนพูดแล้วทำนั่นแหละ โดยเฉพาะนโยบายที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจปากท้อง ว่าจะทำได้จริงตามที่พูดไว้แค่ไหน
พูดถึงการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างแบบเนี้ย มันอดไม่ได้จริง ๆ นะ ที่จะนึกถึงวลีคลาสสิกในตำนาน มันจบแล้วครับนาย
อ๋อค่ะจำได้จำได้
สมัยที่คุณเนวินชิดชอบแยกทางกับคุณทักษิณแล้วก็ไปหนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกอะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ ดังมากวลีนั้น
ตอนนี้มีคนเอารูปเก่าๆที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย กระซิบข้างหูคุณเนวิน มาทำมีมมาเล่นกันอีกแล้ว เหมือนกับว่า หรือนี่จะเป็นภาคต่อ มันจบแล้วครับนาย part สองแค่เปลี่ยนตัวละครหลัก
<laughs> การเมืองไทยมันก็มีการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ การเปรียบเทียบกับอดีตมันก็ช่วยให้เราเห็นภาพวงจรหรือ pattern บางอย่างได้ชัดขึ้น
ครับ
แต่ว่าแต่ละเหตุการณ์มันก็มีบริบทเฉพาะตัวของมัน มีปัจจัยแวดล้อม มีตัวแสดงแล้วก็ผลลัพธ์ที่อาจจะแตกต่างกันไป สถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็มีความซับซ้อนในแบบของมันเอง ที่เราต้องวิเคราะห์จากข้อมูลตรงหน้าเป็นหลักค่ะ
มีอีกท่านหนึ่งที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจ คือคุณปุ้มสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตนักการเมือง
อ๋อ คุณสุรนันท์
ใช่ครับ เขาบอกว่ามองไปข้างหน้าเนี่ย มันพูดยากเหมือนกันนะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ performance หรือผลงานหลังจากนี้
ค่ะ ขึ้นอยู่กับผลงาน
ถ้าคุณอนุทินทำผลงานได้ดี ประชาชนพอใจ ภูมิใจไทยก็อาจจะเติบโตขึ้นไปอีกในการเลือกตั้งครั้งหน้า จากสสประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเสียงตอนนี้ อาจจะทะลุร้อยก็ได้
มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ถ้าบริหารดี
ส่วนเพื่อไทยถ้าปรับบทบาทไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วทำหน้าที่ตรวจสอบได้ดี มีคุณภาพ เข้มแข็ง ก็อาจจะเรียกศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมาได้เหมือนกันนะ หลังจากที่เสียคะแนน เสียรังวัดไปพอสมควรเลย จากเรื่องนายกสองคนที่หลุดตำแหน่งไป ทั้งคุณเศรษฐาทวีสิน และก็คุณแพทองธาร
ใช่ค่ะ คุณสุรนันท์ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองได้ดีเลย คือพรรคประชาชนถึงแม้จะมีปัญหาภายในอะไรก็ตาม แต่ก็ยังเป็นพรรคกระแสหลักที่ฐานเสียงแข็งแกร่งอยู่
ครับ
ส่วนภูมิใจไทยถ้าบริหารได้เข้าตาประชาชน ก็มีโอกาสขยายฐานเสียงได้จริง ๆ ทุกพรรคมันมีทั้งโอกาสและความท้าทายรออยู่ ขึ้นอยู่กับการทำหน้าที่หลังจากนี้จริง ๆ ค่ะ ว่าจะตอบโจทย์ประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งที่บทบาทโดดเด่นขึ้นมามากในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ คือคุณสุชาติชมกลิ่น หรือที่เรียกกันว่าเสี่ยเฮง
อ๋อ ค่ะ คุณสุชาติ
ที่พากลุ่มสสประมาณ สิบหก คนจากพรรครวมไทยสร้างชาติ มานั่งแถลงข่าวร่วมกับทางภูมิใจไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ เห็นภาพข่าวอยู่
ประกาศชัดเจนเลยว่าจะสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุผลก็คลาสสิกมากครับ เพื่อประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างสวยงาม
ค่ะ เป็นเหตุผลยอดนิยม
แล้วก็แสดงความมั่นใจมาก ๆ ด้วยนะ ว่าคุณอนุทินจะสามารถทำตามข้อตกลง สี่ เดือนที่เคยมีข่าวลือกันได้จริง พร้อมหนุนเต็มที่
การเคลื่อนไหวของคุณสุชาติและกลุ่มสสเนี่ยก็เป็นการใช้เอกสิทธิ์ของสสอย่างที่เจ้าตัวเขาอ้างนะคะ เขาบอกว่าการโหวตให้คุณแพทองธารครั้งก่อนน่ะมันจบไปแล้วเรื่องนั้น
เอาจบไปแล้ว
ค่ะ ครั้งนี้สถานการณ์มันเปลี่ยน ก็เลยเป็นการตัดสินใจครั้งใหม่เพื่อประเทศชาติเป็นหลัก
ส่วนเรื่องโควต้ารัฐมนตรีล่ะครับ นักข่าวก็ถามนะ
อันนั้นคุณสุชาติก็ตอบสไตล์นักการเมืองเลยค่ะ ว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นเลย คุยกันแต่เรื่องว่าถ้าเกิดคุณแพทองธารเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาจริง ๆ จะรับมือสถานการณ์กันยังไง แค่นั้น
<laughs> แหมเชื่อได้แค่ไหนเนี่ย แต่ประโยคเพื่อประเทศนี่ใช้ได้ตลอดจริง ๆ นะ
ค่ะ
แต่มันก็น่าสนใจนะ เพราะก่อนหน้านี้ภาพของคุณสุชาติกับพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันพอสมควรเลยนะ
ใช่ค่ะ มีประเด็นกันอยู่
พอนักข่าวถามเรื่องนี้ คุณสุชาติก็บอกว่า โอ้ย ต้องมองข้ามเรื่องเก่าๆไป ไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทอะไรกันแล้ว ตอนนี้เป็นเพื่อนสสด้วยกันทำงานเพื่อประเทศ โอ้โห หมดเปลี่ยนไวจริง ๆ
ค่ะ นักการเมืองก็แบบนี้ละค่ะ
และตอนนี้คุณสุชาติยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์รักษาการอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งรักษาการ
ถ้าเกิดว่าคุณอนุทินได้เป็นนายกจริง ๆ เนี่ย คุณสุชาติจะได้อัปเกรดเป็นรัฐมนตรีว่าการเต็มตัวเลยไหม โดยเฉพาะเก้าอี้กระทรวงแรงงานที่ดูเหมือนจะเป็นกระทรวงที่คุณสุชาติอยากได้มานานแล้ว
ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนี่แหละค่ะที่หลายคนจับตามองมากๆว่าสุดท้ายแล้วจะตกเป็นของคุณสุชาติหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูการจัดสรรโควต้าในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่อย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ
ครับ ต้องรอดูของจริง
และที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ สถานการณ์ภายในพรรครวมไทยสร้างชาติเอง ตอนนี้มันก็เหมือนกับแตกออกเป็นสองก๊กค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ
ยังไงครับ
ก็คือกลุ่มหนึ่งนำโดยคุณสุชาตินี่แหละ ที่แยกตัวออกมาชัดเจนว่าจะสนับสนุนภูมิใจไทย
ครับ
กลุ่ม สิบหก คน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังดูเหมือนว่าจะยังอยู่กับขั้วเดิมคือขั้วเพื่อไทย ซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มสูงว่าจะไปเป็นฝ่ายค้าน
อ้าว พรรคเดียวกันแต่แยกกันอยู่คนละฝั่ง
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์ภายในพรรคตอนนี้ก็น่าติดตามมากๆ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป จะมีการขยับขยายอะไรอีกหรือเปล่า
โอ้การเมืองไทยนี่ซับซ้อนจริงๆนะครับ มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เก็บตกอีกนิดครับ วันที่คุณอนุทินมาที่สภาก่อนที่จะมีประกาศวันโหวตออกมา นักข่าวเล่าว่าดูยิ้มแย้มแจ่มใสมากเป็นพิเศษเลย
อารมณ์ดีว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ พอถามเรื่องว่าที่นายกคนที่ สามสิบสอง เนี่ย ก็ยิ้มอย่างเดียวเลยไม่ตอบอะไร
สงวนท่าที
แล้วตอนที่กำลังจะเดินทางไปเซ็นข้อตกลงอะไรสักอย่าง มีนักข่าวตาดีสังเกตเห็น เข็มกลัดรูปแปดเหลี่ยมแปลกๆ ที่ติดอยู่ตรงอกเสื้อคุณอนุทิน
อ๋อ มีคนเห็นเหรอคะ
ใช่ครับ นักข่าวก็เลยถามว่า เข็มกลัดนี่คืออะไร มีความหมายอะไรหรือเปล่า คุณอนุทินก็ตอบสั้นๆว่า ติดเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็ขึ้นรถไปเลย ทิ้งให้คนตีความกันไป
อืม ก็เป็นสัญลักษณ์ที่น่าสนใจนะคะ อาจจะมีความหมายอะไรแฝงอยู่ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ เป็นสีสันทางการเมืองใบ
ใช่ครับ ส่วนประเด็นที่ยังดูเหมือนค้างคาอยู่บ้าง แต่ไม่น่าจะส่งผลอะไรแล้วก็คือเรื่องที่มีสสบางส่วน พยายามจะยื่นเรื่องให้ประธานสภา ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ค่ะ เรื่องสถานะตุลาการ
ใช่ครับ ตีความสถานะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ร่วมวินิจฉัยคดีของคุณแพทองธารด้วย แต่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่น่าจะสามารถหยุดยั้งกระบวนการโหวตนายก ในวันที่ ห้า กันยายนนี้ได้แล้วล่ะครับ
ค่ะ กระบวนการน่าจะเดินหน้าต่อไปตามกำหนดเดิม
อ๋อแล้วก็เรื่องที่ฮือฮากันขำๆแต่ดังมากจริงๆนะ เรื่องเลขเด็ด
<laughs> เรื่องนี้ต้องมีทุกครั้งเลยนะคะ
จำได้ไหมครับวันที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีคุณแพทองธาร ซึ่งท่านเป็นนายกคนที่ สามสิบเอ็ด ของไทย
ค่ะจำได้ค่ะ
หวยงวดนั้นออกเลขท้าย สอง ตัว สามหนึ่ง เป๊ะเลย
โอ้โห บังเอิญมาก
คนก็เลยแซวกันใหญ่เลยว่า อ้าว งวดนี้วันที่ ห้า กันยาโหวตนายกคนที่ สามสิบสอง เลข สามสิบสอง จะเกลี้ยงแผงไหม แล้ว ห้าสิบเก้า อายุคุณอนุทินที่กำลังจะถึงอีกล่ะ เลขนี้จะมาแรงไหม <laughs> อันนี้เราไม่ได้ใบหวยนะ แค่เล่าปรากฏการณ์เฉยๆ
<laughs> เป็นเรื่องปกติค่ะที่คนจะพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์สำคัญทางการเมือง กับเรื่องใกล้ตัวอย่างเรื่องโชคลาภเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้ เป็นสีสันไว้ค่ะ
เอาละครับ สรุปสถานการณ์ณจุดนี้ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า วันศุกร์ที่ ห้า กันยายนนี้ เราจะได้เห็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในสภาครับ
ค่ะกำหนดวันชัดเจนแล้ว
และผู้ที่คาดการณ์กันว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนเพียงพอ ทั้งจากสสและสว ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
แนวโน้มสูงมากค่ะตอนนี้
ส่วนพรรคเพื่อไทยที่เคยเป็นแกนนำก็มีแนวโน้มสูงมากเช่นกัน ที่จะต้องเปลี่ยนบทบาทไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาครับ
ค่ะ ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปนะคะว่า หลังจากได้นายกคนใหม่แล้วการฟอร์มคณะรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไร ใครจะได้กระทรวงไหนไปดูแลบ้าง
ครับ การแบ่งเค้กนี่เรื่องใหญ่เลย
แล้วนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลใหม่จะผลักดันคืออะไร แล้วบทบาทของฝ่ายค้าน ทั้งพรรคประชาชน และพรรคเพื่อไทยถ้าไปเป็นฝ่ายค้านจริง ๆ จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลชุดใหม่นี้ได้เข้มข้น มีประสิทธิภาพแค่ไหน
นั่นสินะครับ คำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ไปคิดกันต่อก็คือ ด้วยสมการการเมืองชุดใหม่แบบนี้ ที่ดูเหมือนจะเป็นรัฐบาลผสมหลายพรรคหลายขั้วมารวมกันแบบนี้เนี่ย การตรวจสอบถ่วงดุลมันจะออกมาหน้าตาแบบไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะ
และสโลแกนพูดแล้วทำที่ภูมิใจไทยใช้หาเสียงมาตลอด จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้จริงไหมในทางปฏิบัติ แล้วประชาชนอย่างเราเราท่านๆเนี่ยจะวัดผลงานของรัฐบาลชุดนี้จากอะไร ในช่วงเวลาสั้นๆ แค่ สี่ เดือนตามที่มีข่าวลือ หรือถ้าเกิดว่าได้อยู่ยาวกว่านั้น จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับประเทศได้บ้าง
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ
ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับ
ถ้าชอบการเจาะลึกประเด็นการเมืองแบบถึงแก่น แบบที่เราคุยกันวันนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันต่อนะคะ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้น ประเด็นร้อนๆที่เราจะนำมาคุยกันอีกในครั้งต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ